พอดีแก่งเห็นว่าใบแมงลักที่ปลูกไว้หลังบ้านมันโตไวมากเลยค่ะ ก็เลยจะตัดเอาไปใส่แกงเลียงสำหรับมื้อเย็นนี้ ก็เป็นแกงเลียงแบบมีอะไรในบ้านก็เอามาใส่อีกแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าอาหารแกงแต่ละเมนูจะขาดโน่นนี่นั่นตลอดเลยเนาะ ความที่รู้สึกเหนื่อยๆจากงานขี้เกียจตำพริกแกงเองก็เลยจะใช้เป็นผงแกงเลียงสำเร็จรูปไปเลยนะคะ จะได้ประหยัดเวลาด้วย ช่วงนี้หัวแกงตื้อๆนะคะ ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรใหม่ๆมาแชร์กับทุกคนเท่าไหร่ ก็เลยจะมาตอบคอมเมนต์แทนแล้วกัน คือเมื่อคืนเนี่ยแกงเห็นคอมเมนต์นึงถามเข้ามานะคะว่าเห็นแกงทำอาหารให้สามีนอกจากรอกินไม่เห็นสามีมาช่วยหรือทำอะไรเลย คือแก่งย้ายไปอยู่ที่นั่นแค่เป็นแม่ครัวเหรอ อืม แก่งว่าทุกคนมีสิ่งที่ชอบทำคนเดียวอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยว กินข้าว ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม แบบบางเรื่องเราก็แค่ชอบทำมันคนเดียวไม่ได้ต้องการให้ใครมาวุ่นวายเยอะแยะอะค่ะ ซึ่งตัวแก่งเองก็ชอบทำกับข้าวคนเดียวนะคะ มันเป็นเหมือนงานอดิเรกที่ได้ใช้เวลากับตัวเองมั้ง ส่วนที่บอกว่าไม่เคยเห็นสามีทำอะไรให้ คงเพราะว่าแก่งไม่ได้ถ่ายทุกอย่างในชีวิตลงในช่องอะค่ะ แต่การที่ไม่ได้มีคลิปก็ไม่ได้เป็นการบอกว่าเขาไม่ดีนะคะ เพราะถ้าหากว่าเขาไม่ดีเนี่ยแก่งคงไม่เลือกที่จะแต่งงานด้วยหรอกใช่ไหม คงเหมือนกับที่หลายคนดูคลิปแล้วก็ฟังเสียงแก่งแล้วบอกว่าแก่งดูเป็นคนใจดีใจเย็น ซึ่งจริงๆแก่งก็มนุษย์คนนึงอะดีใจเสียใจหงุดหงิดเป็นเหมือนกับทุกคนนั่นแหละค่ะ เพราะงั้นโซเชียลมีเดียมันไม่ใช่ทุกอย่างนะคะ อย่าไปยึดติดมากเลย โอเค ทุกคนแกงเลียงกับข้าวไข่เจียวร้อนๆเสร็จแล้วไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
แกงเลียง
แกงเลียง
and ไข่เจียว
ไข่เจียว
is your favorite, right?
Mm.
ที่จริงวันนี้แม่ทำสปาเกตตี้นะคะ แต่ว่าสามีมาแย่งกันกิน
Yeah, look.
นี่นะคะสปาเกตตี้ของแม่อืมน่ากินมาก พ่อเอามาอวด How the egg คะ
Always delicious.
Yeah.
You're like the queen of egg. <clears throat> Mm. This is nice.
Yeah, it's not อ่อมนะ darling, it's แกงเลียง I know you like อ่อมซุปใช่ไหม because you like dill.
Um,
ดีมากเลยอ่ะ หายเหนื่อยเลยอ่ะ
this tastes fresh.
อืม and healthy.
Exactly.
ฮะ
Nothing. Oh yeah.
เอ่อ zucchini, carrot, shrimp, not spicy, right?
Not for me.
อืม Dad, you want some?
What is that?
A soup, zucchini.
Any meat? No meat?
Shrimp.
Okay, give me a little bit.
So this and this together, ten. I love this. And I love that too. Together,
I can't believe that you give ten for some easy food.
this has a lot of flavor, but it does, it's not super duper strong, but I love it. I could have this all the time.
Yeah.
Yeah.
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี บ๊ายบาย